สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกหนังรายวัน รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตผลฟุตบอลแบบครบทุกคู่ ทุกลีกทั่วโลก ในสไตล์กระชับ เน้นได้ใจความ ไม่เสียเวลา เมื่อคืนที่ผ่านมา ฟุตบอลยุโรปหลายๆ สนามยังคงเดือดเหมือนเคย ทั้งลีกใหญ่ ลีกดัง มีทั้งเกมมัน เกมพลิก และทีมใหญ่บางทีมก็มีสะดุดให้ลุ้น ไปดูกันครับว่า ใครเป็นฝ่ายคว้าชัย และใครต้องกลับบ้านแบบเจ็บใจ ไปเริ่มกันเลยครับ
เริ่มต้นกันที่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนที่ผ่านมามีเกมใหญ่ให้ชมกันหลายคู่ ลีดยูไนเต็ดพ่ายคาบ้านกับสเปอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง อาร์เซนอลเปิดรังเชือดเวสต์แฮมยูไนเต็ด สอง ประตูต่อ ศูนย์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเปิดบ้านได้แข็งแกร่ง เอาชนะซันเดอร์แลนด์ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ และไฮไลท์ของคืนที่ผ่านมา เชลซีเปิดบ้านเฉือนลิเวอร์พูลไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง โดยรวมแล้วทีมใหญ่ยังรักษาฟอร์มกันได้ดี โดยเฉพาะกลุ่มลุ้นพื้นที่ยุโรป ขยับไปที่เวทีลาลิกาสเปน บรรยากาศฟุตบอลเมื่อคืนนี้มีคู่ที่น่าสนใจหลายเกม รีโอเบียโด พลาดท่าแพ้คาบ้านให้เลบันเต้ ศูนย์ประตูต่อ สอง กิโรนายังคงแรงไม่หยุด เปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง แอตเลติกบิลเบาเปิดซานมาเมส เฉือนเรอัลมาโยกา สอง ประตูต่อ หนึ่ง และเรอัลมาดริดรัวแซงพีคช่วงท้ายเกม เอาชนะบียาเรอัลไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง เกมเมื่อคืนนี้ทีมใหญ่เก็บ สาม แต้มกันได้หมด โดยเฉพาะราชันชุดขาวที่ยังไม่พลาด ต่อกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี มีหลายคู่ที่ผลออกมาแบบต้องขยี้ตา ลาซิโอเปิดบ้านเจอกับโตริโน จบเกมสุดมันที่เสมอกันไป สาม ประตูต่อ สาม ปาม่าพลาดท่าพ่ายคาบ้านให้กับเลเช่ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง อินเตอร์มิลานย้ำความเหนือชั้น ถล่มเครโมเนเซ่ไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนอตาลันตาเปิดบ้านเสมอโคโม หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เป็นค่ำคืนที่อินเตอร์ยังคงฟอร์มร้อนแรง ขณะที่คู่ลาซิโอกับโตริโนเล่นกันสะเดาเกินคาด ส่วนบุนเดสลีกาเมื่อคืน บอกเลยว่ามีทั้งพลิกล็อก และการไล่ล่าบนหัวตารางที่เข้มข้น เอาก์สบวกเปิดบ้านเอาชนะวอล์ฟสบวกไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ไบเออร์เลเวอร์คูเซนยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง ชนะอูนิโอนเบอร์ลิน สอง ประตูต่อ ศูนย์ โบรุเซียดอร์ทมุนด์เสมอกับอาร์เบไลป์ซิก หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แวร์เดอร์เบรเมนเฉือนเอาชนะซังเปาลี หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และไฮไลท์ของลีก บาเยิร์นมิวนิกบุกไปถล่มแฟรงก์เฟิร์ตคาถิ่นถึง สาม ประตูต่อ ศูนย์ ค่ำคืนที่ผ่านมา ทีมเต็งยังโชว์ฟอร์มได้เฉียบ ขณะที่ดอร์ทมุนด์สะดุดเล็กน้อย แต่ยังไม่เสียหายมาก
ปิดท้ายที่ลีกเอิงฝรั่งเศส เกมเมื่อคืนบนสังเวียนลูกหนังมีทั้งหมด สาม คู่ เมตส์เปิดบ้านพ่ายโอลิมปิกมาร์กเซยไปแบบขาดลอย ศูนย์ ประตูต่อ สาม เบรสเสมอกับน็องต์แบบไร้สกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และโอแซพลาดท่าพ่ายคาบ้านให้กับลองส์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ค่ำคืนนี้มาร์กเซยเก็บ สาม คะแนนสำคัญ ส่วนคู่อื่นยังเฉยเฉยๆไม่หวือหวาเท่าไหร่
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ แต่ละลีกยิงกันกระจาย มีทั้งดุเดือดและดราม่าจนวินาทีสุดท้าย หากคุณไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวของโลกฟุตบอลแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องลูกหนังรายวัน ใครเชียร์ทีมไหน หรืออยากให้เราตามลีกไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ